คุณพ่อคุณแม่นะครับ อยากจะสอนแล้วก็ให้ความรู้คุณลูกนะครับ เรื่องของร่างกายของเรานะครับ แนะนำหยิบเล่มนี้ไปเลยจ้า แล้วก็เปิดอ่านกับเขาสอนไปเลย แล้วก็ให้ความรู้ไปควบคู่ไปด้วยนะครับเปิดโลกวิทยาศาสตร์ร่างกายของเรานะครับ กล้ามเนื้อของเราทำงานอย่างไร กระดูกของเรามีหน้าที่อะไร เราหายใจได้เพราะอะไรกันนะเปิดดูครับหนังสือเป็นประมาณนี้ นี่เลยโอ้โห เปิดมาก็เล่นใหญ่เลยครับ ร่างกายของเรานั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ละครั้งที่เราหัวเราะกินหรือวิ่งนะครับ เป็นเพราะสิ่งมหัศจรรย์กำลังเกิดขึ้นภายในร่างกายนั่นเองนะครับ แต่เรากลับไม่เคยเห็นร่างกายส่วนใหญ่ของเราเลยนะครับ นี่มาดูกัน โอ้โห เปิดได้ไหม เปิดได้ด้วยนะ รู้สึกจะเปิดได้นะ นี่เปิดแบบนี้นะครับ เปิดมานี่ปอด นี่หัวใจ นี่ตับสอนเขาได้นะ กระเพาะอาหารนะครับ มันเห็นภาพแบบนี้ น้องๆน่าจะได้ความรู้มากกว่าด้วยนะครับ มันเห็นภาพเนาะ ภาพมันเล่นได้ด้วยประมาณนี้นะครับ โอ้โห น่ารักเชียว โอ้โห นี่อะไรเนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อยืดหยุ่น สีชมพูภายใต้นะครับ ผิวหนังของเธอจะช่วยให้เธอเดินวิ่งหรือเต้นรำ ทุกคนดูสิ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างเล่นใหญ่นะ นี่ครับ เวลาที่นะครับหายใจเข้าร่างกายของเราจะนำก๊าซออกซิเจนที่มีในอากาศเข้าไปในร่างกาย ซึ่งก๊าซนี้มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรานะครับ นี่เปิดได้ด้วย เปิดได้ด้วย อันไหนเปิดได้เปิดนะครับ อันไหนเปิดได้เปิด โอ้ อากาศ อันนี้เรื่องของอากาศจะผ่านท่อเล็กๆที่อยู่ในปอดเข้าไปอย่างรวดเร็วเห็นไหมครับ โอ้โห ชอบแน่นอนคุณน้องนะครับประมาณนี้ก่อน เวลาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ใส่ตะกร้าให้ก่อนเลยนะครับสั่งไว้ก่อน แล้วก็ไปสอนลูกกันทุกคน น่ารักมาก ปุ๊บ